คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
สวัสดีครับทุกคน
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ทักทาย เป็นอย่างไรสุขมันต้องปัดหัวปัดผมปะนันปะนี่
ถ้าหากมีเวทมนต์
กระดิกกิกกี้เทวะ
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า แล้วพี่น้องใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ
ของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
ไล่สดแป๊บหนึ่ง ใกล้ฮอดมือแล้ว
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ใกล้ถึงวันแล้ว ใกล้ฮอดมือแล้วจ้านุ่มอุดรทักทายพี่น้องไปเมื่อยหลาย
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน มีกำลังใจ
เรียกอย่างแล้วโอ้โห
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
เจ้าสัว
เดินไป
เจ้าสัว
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
เจ้าสัวเฮ็ดอย่างแน่เจ้าสัวจะได้ใส่เงินบ่นี้
น
เจ้าสัวเฮ็ดอะไรอย่างแท้ เธอเมียนอกก็สิไปเธออีหยังเจ้าสัวเฮ็ดหยังแน่ สิได้ใส่เงินบ่ เออ จะได้ใช้เงินไหมนี่
ฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
คือมันนึกถึงเถื่อแท้
ไม่มีเธอไม่
อยู่นี่อยู่อุดรเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่อยู่กรุงเทพ
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
แสดงคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บ นั่งเครื่องมามือนี้
โลกใบใหม่
กลับไปสรรหาสูตรเค้ก
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
ที่อร่อยที่สุดในประเทศมาลงร้าน
กำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์
เออ ปา
จะเสกให้เวลา
ด
เดินไป
ข่อยก็เลยว่า
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
จะได้ใช้เงินไหมนี่ เฮ็ดไว้ให้ลูกแหม่ เฮ็ดไว้ให้ลูกเต้าเดาดากแหม่ลูกเต้ากับสองคนพุ่นแหม่ เฮ็ดมรดกตกทอดไว้ให้ลูกให้เต้าให้เด้าให้ดึง อืม
ฉัน
ลูกเต้าเดาดากเฮ็ดออกมาแล้วกัน
มันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
เขาก็สิได้
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
นี่ล่ะพ่อเขาเฮ็ดไปเขานั่นน่ะ เฒ่ามากกับ
โลกใบใหม่
ลูกก็จะโอ้พ่อก็
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
สร้างแปลงไว้ลูกหลายตัว
มีกำลังใจ
นี่ในตามันจะมาตัวเนาะ เออแวนเฒ่ามาแล้ว
ถ้าหากมีเวทมนต์
พ่อแม่ก็บ่เฮ็ดหยังไม่บ่ทางแปลงหยังไม่
จะเสกให้เวลา
บ่ได้ดิพ่อก็ต้องเฮ็ดแม่ก็ต้องสร้าง
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เออ เฒ่ามาลูกก็จะว่าโอ้ พ่อกับมุ่นหลายเนาะแม่กับมุ่นหลายเนาะตัวเนาะ ร้านเปิดสิบเก้า สมมุติเจ้าสิมามือใด แต่ว่าสิบเก้าเนี่ยก็รุ่นแห้งพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็
โลกของฉัน
จับสูตรแทบทุกอย่างอ่ะ
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
อ๋อ
ไม่มีเธอไม่คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
จับสูตรแทบทุกอย่างอ่ะ คาเฟ่เปิดไฟแล้วสวยมาก
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
สวยมากครับ สายไฟก็สวย
ถ้าหากมีเวทมนต์
คือวันนี้ผมมาดูแลระบบนั่นนี่นู่นแต่ว่า
จะเสกให้เวลา
วันนี้ไปคุยงานกับบาร์เทนเดอร์ชั้นดาดฟ้ามา
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
บาร์เทนเดอร์คุยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านนิดหน่อย อีกรอบหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ไปเดินมาแล้วแหละ เมื่อกี้เบิ่งมาแล้วล่ะพี่น้อง เขามาเรากดอะไรกดแซ่ไฟแน่เดี๋ยวบอให้กำลังใจไฟแน่
ของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
โอ้ย
ไม ไม่มีเธอไม่
เวลาที่เขามารีวิวเขาก็จะ
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
เราก็แค่ที่เขาแบบว่า เขาก็จ่าย
สั่งว่า
โลกใบใหม่
ได้เท่าไหร่ก็จ่ายขอให้ทำให้เธอ
แต่มันก็ได้แค่เท่าที่ทำได้แหละ
กันละกะ
เพราะทุกอย่าง
กูอยากเอา
ของนี่แบบ
คือผมแม่กูอยากกูอยากเอาอันอย่างมั่มยุ่มไปคือยังกัน ผมมัดผมเขานี่แม่
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
คอยจะไปปีใหม่พะนะ มานี่เลยอะ
ปีใหม่กับคือกำลังดีเลย
ข้างในยังยังข้างหน้ายังเข้าไม่ได้นะเพราะว่ามันยัง อันนี้อยู่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ห้ามตายสู้อยู่แต่ห้ามตาย สู้เฉยห้ามตาย
ถ้าหากมี
นาเคี้ยวบนล่ะ เอ้ยไอ้คอยนาเคี้ยวบนล่ะ ตะกี้คือบ่นาเคี้ยวแบบนี้คาเฟ่เปิดนาเคี้ยวให้ก็เจ้าของร้านเจ้าของร้านก็บ่นาเคี้ยวแบบนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ของข้าเจ้าไม่ใช่เหรอ แต่ข้าเจ้านายมาตั้งใช่ไหม
เดี๋ยวผมบังให้ อ๋อ สวย ไม่มีแน่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวเอาเค้กมากูเกี่ยวเค้กมา
ครับ
เขามีสองกล่องเวนบอ
อ๋อกุญแจรถล่ะ
เดี๋ยว เอาลงไปก่อนก็ได้
มีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
เฮ็ดแล้วแล้วกำลังนี่ เฮ็ดไว้เสื้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดว่าสิไปรวยไปหน้าไปนั่นไปนี่บ่ได้สิมารวยจนคาเฟ่ดอก อืม เฮ็ดเพราะว่ามีแนวเฮ็ดดีล่ะแนวมันเฮ็ดมันยากซื่อ แหมันยากก็สิสิมันสิง่ายมันสิง่ายโพดว้าย มุมถ่ายรูปโอ้ ห้องน้ำโอ้ ห้องน้ำห้องเอ่ย พี่น้องสามพันสามร้อยท่านแช่ได้ เร็วเดี๋ยวเขาจะแอดกลับ ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ หล่อไหมคะ เป็นตาไหม หล่อเป็นตาไหมนี่อันนี้ แต่ตัวนี้จะมีอะไรให้สวยๆอยู่ หน้าห้องน้ำ เคาน์เตอร์กำลังทำเคาน์เตอร์อยู่พี่น้องเอ้ยใจเย็นๆเด้อ อย่าว่ามุกข่อยเด้อมันบ่ทันแล้วดีนะ โต๊ะก็สร้างมาบ่นึงถึงถืดแล้วนี่นะ อืมรอแป๊บหนึ่งของดีมันต้องรอ ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่า ใด เป็นสิ่งของไม่มีความ <laughs> ลองเพลงฟังในสุดนี่ล่ะ นี่นี่อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ แกะเอาไปติดอันนี้กันฝุ่น เครื่องโซ่กับแฟนมาแล้ว เค้กคือยังกับตั้นนุ่ยนุ่น โอ้ยพี่น้องแต่เดียนรู้ว่ามันปอบ เขาให้ก็ปอบเดี๋ยวนี้นะ แต่ปอบกับมาซ้ำข่อย ปอบกับมาซ้ำพี่บ้านพี่แน่นตอนนี้ข่อยให้ก็ปอบ ปอบที่มีชีวิตปอบที่ตำหน้าตำหลัง ปอบขอนแก่น มีบอสเขามาเฮ็ดระเบิดสุยางหมอลำกับเฮ็ดวงดนตรีกับเฮ็ด ร้านกาแฟกับเฮ็ด เฮ็ดทุกอย่างเพื่อเธอสองคนนะโตเกียวนาริตะ โตเกียวเฮ็ดไว้ก็เป็นของลูกมองนี่บ่ได้เศร้ามองนี่สร้างแล้วแม่นสิเกิดหยังขึ้น สิ เนี่ย สิเกิดหยังขึ้นสิอนาคตสิเป็นหยังก็เป็นของลูกคือเก่าหลอดไฟที่เจ้าเห็นเลียงนี่ สร้างบ้านแต่หลังนึง เคยบอกแค่นั้นล่ะ แต่ว่าเขาก็ต้องทำเพราะว่าอย่างมันบ่งามอย่างมันบ่เลิศสุดท้ายแล้วมันเป็นสุดท้ายแล้วอนาคตไม่เป็นคาเฟ่ก็เป็นเฮี้ยนได้ไหม บักงามนี่ไหมนี่ไหม แต่ว่าเราทำไว้รับลูกค้าชั้นนี้ เป็นบาร์ลับอุดรเปิดใหม่ จะมีจะมีค็อกเทลมีไวน์มีแชมเปญ มีเหล้ายาปลาปิ้งชั้นนี้เหล้ายาปลาปิ้งมีโฟกซองร้องเพลงเบาๆเบาๆแบบไม่ดังออกไปข้างนอกไหม มีโฟกซองมีเหล้าขายมีเหล้ายาปลาปิ้งจะเป็นมองเด็กหน่อยอุดรวัยรุ่นคนสวยสวยรอๆเขาสิมานั่งกันอยู่นี่ เออเขาสิมานั่ง
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้กำลังติดติดคิ้วทองเนี่ยนี่นี่นี่ อันนี้กำลังติดคิ้วทองเนี่ยพี่น้อง ติดคิ้วอย่าบอกแห้งเดี๋ยวคนจะมาหลาย เจ้าว่า ข่อยสิมองให้ลูกค้านั่งบ่ ร้านพยาบาลพินแลนด์นี่นี่ ร้านอินฟูด คนดังเมืองอุดรนี่นี่เออ บาร์ลับ ตรงนี้ กลางคืนมา ก็ปิดไฟ ปิดไฟดนตรีเบาๆเหล้าเพียวๆฟังเพลงอกหัก ฟังเพลงอกหัก อกหักอย่างฉัน อกหักอย่างฉันมันต้องมากินเหล้าอะไรประมาณนี้เออ พอชั้นนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเบื่อชั้นนี้ละอยากไปรับลมอยากไปคุยโทรศัพท์เพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งป๋าผัวมาเพิ่งป๋าเมียมา คือมันมันมันสวยงามก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้แพงนะ ชั้นนี้ผมเพิ่งได้รับผมเพิ่งรับสมัครบาร์เทนเดอร์เขาจะชงเหล้าค็อกเทลชงไวน์สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ชงอยู่นี่นี่นี่มองส่งอันนี้ไม่เสร็จนะมันจะมีกระจกมันจะมีเสามันจะมีคิ้ว อันนั้นอันนี้ เนี่ย อันนี้มองส่งเราเนี่ย สวัสดีครับลูกค้าจะกินอะไรครับมาเลยบาร์ใหญ่ของเราอยู่นี่ครับผมผมจะชงเหล้าให้ลูกค้ากินเองครับ บาร์เทนเดอร์ส่งอยู่นี่พี่น้อง ค็อกเทลมะนาวค็อกเทลต่างๆเหล้าเจ็ดสิบสูตร อยู่นี่หมด บาร์เทนเดอร์มาจากโรงแรมชื่อดัง บาร์เทนเดอร์มาจากอุ้ยโอ้เลย คาติฟอง คนสูงวัยก็มานั่งเธอ เปิดออกมาเธอดูแทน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 อุ้ย
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เขามันเจ็บใจ เขามันเจ็บใจ เขามันอกหักเขาต้องมานี่เขาต้องมากินอยู่นี่เขาต้องมาชมวิวชมหยัง เออ เขาต้องมาชมวิวชมอะไรนี่เมืองอุดรนี่สนามบินอยู่นั่น เดี๋ยวเห็นอ่ะอันหนึ่งเรือนคือสนามบินอุดรนั่นน่ะนี่ ไฟเหลืองๆนี่คือเครื่องบินจะขึ้น เครื่องบินสิขึ้นมองนี่นี่อันนี้มันเป็นวิวเครื่องบิน บาร์ที่เป็นวิวเครื่องบิน อันนี้กำลังเพิ่งเอาโต๊ะมาว่างร่องเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้หวังสิหากินมองนี่เรื่องมองนี่พี่น้องเจ้ากับฮูอยู่เปิดร้านอาหารเปิดยังสิมันบ่ได้นั่นดอกแต่ว่าแต่ไม่ใช่อาหารไม่มีอาหารขายนะอยู่นี่มันเป็นแบบเป็นคาเฟ่ ถ้าอาหารก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายทอดพวกนักเก็ตทอดกลางคืนมันจะไม่ไม่ไม่มีอาหารเหม็นๆแต่บ่ฮงย่ำบ่มีเด้อ เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดหมองนี่เขาบ่ได้รองรับหมองนี่นี่ ก็เป็นวิวแบบ สนามบินวิวเมืองอุดรวิวอะไรแบบนี้แหม่นี่ซอยจินตคามเห็นไหม นัด นัดพบเธอที่นี่นัดพบ หนูที่นี่นัดพบป๊าป๊าที่นี่หม่าม้าที่นี่ สี่สิบบวกก็มานั่งตรงนี้ชิวๆนั่งโต๊ะชิวๆโต๊ะเพิ่งเข้ามา ซื้อโต๊ะเบิร์ดเจ็ดหมื่นโอ้ยข่อยบ่เคย